โอ้ โคตรมัน นี่สินะจิตวิญญาณแห่ง Porsche จะมาขับเจ้า เก้าเก้าสาม นะครับ Cup Car นะครับ รถคันนี้นะครับมี สองร้อยสิบหก คันนะครับในโลกนะครับ รถคันนี้นะครับมี สองร้อยสิบหก คันนะครับในโลกนะครับ ก็ เป็นรถที่มีน้อยมากๆ เป็นรถที่มีความพิเศษมากๆ นักสะสม Porsche เขาก็อยากทวินหาไว้ในครอบครอง เพราะว่ามันคือที่สุดของความสุดในความดิบนะครับ ก็ก็เป็นเกียรติมากนะครับที่ได้ทดสอบรถแบบนี้นะครับ หายากมากในไทยก็มีอยู่ไม่กี่คันนะครับ มันคือ มันคือหนักกว่าพวกขั้นกว่าแบบรถรถพวก อาร์ เอส อะไรเงี้ย เพราะว่าแบบอ่ะพวก พวก จี ที สาม อาร์ เอส อะไรพวกนี้มันก็ยังเป็นถือว่ายังเป็นรถบ้านเนาะ รถที่จะเป็นรถ ทรงนี้มันเป็น Cup Car เลย Cup Car ก็คือเป็นรถสนามจริงๆจังๆเลย เป็นรถพวงมาลัยซ้ายนะครับ ไม่มีทั้ง เอ บี เอส ไม่มีทั้ง อี เอส พี ไม่มีอะไรเลยนะครับพวงมาลัย power ก็ไม่มีครับ ไม่มีอะไรเลยครับ มันคือเขาเรียกว่าไง ความเรียบง่ายที่สุดของการที่จะเกิดมาเป็นรถแล้วกัน อะไรก็ได้ที่รถมันจำเป็นต้องมีอ่ะ มันมีแค่นี้เลย แล้วก็จะประสบการณ์นะครับ ส่วนตัวนะครับ คือ Porsche ยุคพวกนี้เนี่ยที่ถูกต้องแล้วกัน มันควรจะเป็นรถที่ขับด้วยพวงซ้ายแล้วกัน เพราะตำแหน่งท่านั่งอะไรเงี้ยมันจะดีกว่าการที่เป็นพวงมาลัยขวานะครับ เพราะด้วยความที่เขาไม่ได้ออกแบบเรื่องระบบ rack มาเนี่ย มันต้องมาหลบนู่นนี่นั่นโน่นเนี่ย คือหลายอย่างทำให้ท่านั่งในฝั่งขวามือเนี่ยมันจะเบี้ยวไม่ค่อยสบายเหมือนกับอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็เลยบอกได้เลยว่าอันเนี้ยคันเนี้ยเป็นท่านั่งที่เรียกว่าดีมากๆเลยของในตระกูลพวก เก้าเก้าสาม นะครับ นี่ผมก็มากับเพื่อนซีครับคุณแมรี่นะครับ แต่ตอนที่แล้วขับเซเว่นเนี่ยก็ คุณแมรี่ไม่สามารถนั่งได้นะครับ เพราะว่ามีที่นั่งเดียว คันนี้ยังดีมีสองเบาะมีคนมาร่วมลำบากกับผม แล้วก็วันนี้นะครับอาจจะเห็นว่าเราใส่วอลปกติเลยไม่ได้เป็น headset เหมือนทุกตอน เพราะว่าเสียงมันดังมาก headset เอาไม่อยู่ ต้องใช้วอล โอ้โห แม่งขับแบบโคตรสนุกอะขับขับไม่เร็วเลยขับสนุกอะคือคำว่าขับสนุกคืออะไร รถที่รู้สึกว่าพวงมาลัยสั่งได้ ช่วงล่างเนี่ยมี setup ที่แบบไม่ได้แข็งกระเด้นกระดอนจนแบบมันมันขับ คือขับแล้วมันปวดหัว มันคือมันคือรถสนามอะ มันก็ควรจะแข็งใช่ไหมแต่อันนี้คือช่วงล่างมันถือว่าแบบโคตรดีอะ เบรกนะครับ ก็เบรกหัวทิ่ม มันแบบสไตล์แบบรถแข่งเลยอะรถเหมือนพวกไม่มีพวกแบบว่าหม้อลมเบรกอะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เราทดสอบ ในความเร็วด้วยกฎหมายกำหนดนะครับ เครื่องยนต์นะครับก็เป็นสูบนอนนะครับ ก็เป็นเครื่องพวก flat six นะครับ จับคู่เกียร์ธรรมดานะครับหก speed นะครับ รถคันนี้ตามสูตร แล้วก็เป็นเรียกว่าโคตรพ่อโคตรแม่แห่งความพวกแบบไล่เบาอยู่แล้ว รถแบบนี้ไม่มีอะไรหนักเลย ผมขับแล้วรู้สึกว่า คือมันเป็น เอ็น เอ ก็จริง กดปุ๊บ พุ่งปั๊บ มันคือพวกแบบ Purist Drive จริง ๆ แบบ ไม่มีอะไรที่อำนวยความสะดวกสะดวกสบายอะไรทั้งหมด แต่ก็ต้องบอกเลยว่าการที่ขับ Porsche ในยุคสมัยนี้นะครับ แบบที่เป็นรถ Cup car นะครับ feeling เราก็คือว่าหน้ารถมันเนี่ยจะมีความไวและเหินระดับหนึ่ง เพราะว่าพอมันไม่มีเออเขาเรียกยังไง วัสดุอื่นๆ ยางอะไหล่หรือภายในอะไรก็ตามเนี่ย พอรถเบาปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็น character ว่าคือน้ำหนักส่วนมากเนี่ยมันอยู่ท้ายรถเนี่ยขับปุ๊บเราจะรู้เลยว่าหน้ามันค่อนข้างไวนะครับ แล้วก็ถ้าขับแบบไม่เคยขับเนี่ยไม่รู้อาการเนี่ย ความอันตรายคือมันอาจจะม้วนได้ง่ายนะครับ มันต้องบอกไว้ก่อน ถ้าไม่ได้เป็นคนที่คุ้นเคยกับรถแบบนี้นะครับ แบบที่เป็นพวก Porsche เก่าอย่างเงี้ยแต่ถ้ามีโอกาสนะครับเราผมก็อยากจะขับคันนี้แต่ว่าใน track สักครั้งหนึ่ง อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงเมื่อเราขับอยู่ในสนามนะครับ ภายในทัศนวิสัยถือว่าดีมากนะครับ ก็กระจก ทัศนวิสัยดี สุดๆ มี roll bar ที่เชื่อมติดตายมาเลยนะครับ ผมบอกเลยนะถ้าผมแบบ มีรถคันนี้นะแล้วแล้วอยู่ในประเทศที่เย็นนะ คือผมอยากขับรถคันนี้ขับทุกวันเลย ขับโคตรสนุกเลยอะ นี่นะครับ มันจะมีใครบ้าอย่างพวกเรานะครับ เอา Cup car มาขับลุยรถติดนะครับ นี่เป็นการรีวิวใช้จริงนะครับ คุณอาจจะขับรถคันนี้ไปพารากอนก็ได้นะครับ ถ้าคุณมี มันก็ขับได้นะความจริง ผมบอกเลยครับ รถคันนี้นะครับ รีวิวสั้นๆของผมนะไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ ไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ ฟังก์ชันที่เขาให้มาจากโรงงานนะครับ รถคันนี้ไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ นอกจากขับสนุก
สวย
สวยและขับสนุก นอกนั้นไม่มีประโยชน์เลยครับรถคันนี้ ไอ้นี่มีที่ปัดน้ำฝนให้ก็ดีใจแล้วครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวก็ดีใจแล้วครับ อันนี้ก็ใช้อะไรไม่ได้เลยครับ อันนี้เอ่อทางโรงงานไม่ได้ให้มาครับ ซื้อเพิ่ม โอ้โห ดูนะครับ โอ้โห ฮู้ ตรงนี้โล่งๆนะครับ ขอนิดนึง วู้ โคตรมัน โอ้โห นี่สินะจิตวิญญาณแห่ง Porsche Lightweight เอ็น เอ แม่งขับโคตรมัน ตอนนี้ก็คงไม่ได้ออกเพราะแบบว่า action อะไรเยอะนะว่ามันเป็นแบบถนนก็ลื่นอะไรนะครับ ก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ก็ดูกันเอา feel แล้วกันว่ามันคงหายากครับที่จะแบบ ได้เอารถอย่างนี้มาขับ บนถนนเอามารีวิวอะครับ ก็ อยากให้เพื่อนๆดูกันเป็นแบบความบันเทิงแล้วกันว่ารถอย่างนี้มันก็ มันก็มันต้องรีวิวรีวิวมันก็ไม่มีอะไรผมก็พูดได้คำเดียวอะสั้นๆเลยมันสนุกอะมันมีแต่ความสนุกอะไม่มีอย่างอื่น ไม่มีอะไรเจือปน ไม่ต้องมาถามหาความสบายการประหยัดน้ำมันจากผมว่ามันมันไม่ได้ทำมาสำหรับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะ มาถามว่าเบาะนั่งสบายไหมอะไรเงี้ยมันก็ไม่ต้องถามนะ วิ่งกี่กิโลลิตรอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ต้องถาม รู้แค่ว่าตอนเนี้ย ขับรถที่มีอยู่สองร้อยกว่าคันก็พอบนโลก เออ feel อย่างนี้แหละ ชอบชิบเป่ง ชอบอะไม่รู้จะพูดอะไรโคตรชอบเลย คันนี้เป็น top สามเป็นรถที่ผมชอบที่สุด เท่าที่เคยขับมานะครับ เกียร์ก็เข้าง่ายมาก เกียร์เนี่ยถ้าถามผมเนี่ยแม่งเหมือนพวกบอกว่า เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ อ่ะ เกียร์มันเข้าง่ายคมอ่ะ เออ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่า ว่าเจ้ารถคันนี้ มันมีอะไร เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้ก็อยู่ในหนึ่งในซีรีส์ของ Porsche ตัวตำนานอีกแล้ว เราก็แบบ โหตื่นเต้นโคตรๆตื่นเต้นโคตรๆเลย
ก็ Porsche ก็ต้องพี่โอ๊ตปะ
รถเขาเราเท่ตลอดเลย ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณพี่แพนแล้วกัน พี่แพนก็ให้รถคันนี้มาทดสอบของเรานะครับ คันนี้ก็เป็น เก้าเก้าสาม Cup Car แท้ๆแล้วครับ ก็รถรุ่นนี้ความพิเศษเลยเนี่ย มันก็คือเป็นรถที่ผลิตจำนวนน้อยมากๆ ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ก็คือมีจำนวน สองร้อยสิบหก คันนะครับ คันนี้ก็เป็นรถที่เรียกว่ายังไง
ว้าว
รู้ที่มาที่ไปด้วยซ้ำว่ามันจากไหนก็ผลิตเสร็จในปี เก้าหก ก็ส่งมอบไปอยู่ที่คนฝรั่งเศส นักขับชาวฝรั่งเศสคนหนึ่ง แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นเหมือนกับน่าจะเป็น one hand owner
นี่คือคนนี้คันนี้เลยเหรอ
ใช่คันนี้เลย
โอ้ยจริงไหมเนี่ย
แล้วก็มาอยู่ที่ประเทศไทยเลยครับปึ้ง
ว้าว
ก็เป็นตอนนี้ก็จะเป็นรถของทางเออพี่แพนนะครับ ก็เรียกว่า เรานี่เป็นคนชอบ Porsche อยู่แล้ว ผมก็มีโอกาสโชคดีมีพี่ๆสนับสนุนให้ขับ Porsche หลายๆคันมาก มีรถเก่ารถใหม่หมดเลย ก็แต่ว่าในซีรีส์ที่เป็นเรียกว่ารถพวกแบบ Air Cool เนี่ย คันนี้น่าจะเป็นคันแรกมั้งของช่อง เราไม่ได้เคยรีวิวเอ่อ Air Cool คันอื่น ก็จะมีรถของ พี่ตี๋แมรี่คันเอ่อเก้าเก้าสอง
จีที สาม
จี ที สาม มีคันเขียวคันที่เราชอบมากๆ ก็คือ จี สาม อาร์ เอส เก้าเก้าเจ็ด
คันนั้นเราก็ชอบ
เราก็ชอบมากๆคันนั้น ก็ ตัดมานี่ก็คือเป็น Air Cool เลยเป็นยุคยุคนี้เลยเป็นรถรถยุค เก้าสิบ เลยดีกว่า รถปี เก้าหก ก็ส่วนตัวเนี่ยเอาพูดเร็วๆก่อนภายนอกก็จะเป็นเหมือน เก้าเก้าสาม ดูไม่มีพิษสงอะไรแต่ไม่เหมือนก็จะมีเนี่ยกันชนหน้าเขา แล้วก็จะมีมีหูลากไอ้ฝากระโปรงหน้าเนี่ยเขาก็จะมีเป็นคลิปล็อกมาเลยตรงนี้นะ ข้างๆเนี่ยจะมีส่วนของล้อ ล้อจะเป็นล้อแมกนีเซียมแท้ๆเลย แล้วก็ตัวคาลิเปอร์เนี่ยของ Brembo ชุดนี้มันจะเป็นพวกแบบอลูมิเนียม และแน่นอนมันคือเป็นเป็น real race car ก็คือล้อเนี่ยมันจะเป็นแบบ center lock
ถามหน่อย <coughs> สมมุติว่าเป็นเก้าเก้าสามตัวปกติกับ Cup Car ล้อเหมือนกันไหม
ล้อเหมือนกัน
ล้อเหมือนกันเบรกเหมือนกันไหม
ใช่ลายคล้ายๆอย่างนี้ เบรกไม่เหมือนเบรกเก้าเก้าสามปกติเล็กกว่านี้นิดนึงแล้วเป็นเบรกเหล็ก อันนี้เป็นเบรกอลูมิเนียม
แล้วล้อเก้าเก้าสามตัวปกติเป็น center lock เหมือนกันไหม
ไม่เป็นเนี่ยมันยังมีรูอยู่เลยเห็นป่ะ
อืม
ป่ะมันก็คือใช้บล็อกคล้ายๆกัน
<coughs> ใช้บล็อกคล้ายๆกัน
อ่าแต่ว่ามันไม่ได้ถูกเจาะรูเขาก็โรงงานทำเป็น center lock เลยตัวนี้ แต่ว่า center lock ของรถยุคนี้มันเล็ก เพราะว่าด้วยแรงม้ามันแค่สามร้อยกว่าม้าไม่เหมือนรถแบบอ่าเหมือนคราวที่แล้วเนี่ยพวกพวกเก้าเก้าสองเนี่ยมัน center lock รุ่นใหม่ๆมันเริ่มเลยเหมือนตั้งแต่ยุคพวกเก้าเก้าเจ็ดเอ่อเก้าเก้าเจ็ดจุดสองเนี่ย center lock ตัวใหญ่หมด อันนี้ก็รถรถเก้าสิบแล้วกัน
คันนี้แรงม้าเท่าไหร่
แรงม้าประมาณ สามร้อยสิบห้า แรงม้า
จริงเหรอ
ใช่
แต่ตอนวิ่งอ่ะ มันดูไม่เหมือนรถสามร้อยม้าเลย
มันดูไม่เหมือนรถ สามร้อย ม้า เพราะรถเนี้ยมันเบามากๆ คือผมไม่ได้ไม่ไม่ชัวร์แล้วกันว่ามันหนักเท่าไหร่ แต่เข้าใจเดาแล้วมันก็ประมาณหนึ่งตันอะไรเงี้ย คือมันก็จะมีกฎเพราะบอกว่า
อืม
homologate ที่มันห้ามหนักต่ำกว่าตันอะไรประมาณเนี้ยรถพวกนี้ก็น่าจะเบามากๆอะไรเงี้ย ผมเข้าใจว่าน่าจะลดจากรถโรงงานไปเนี่ยประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ กิโลแน่ๆอะไรเงี้ยครับ ก็ขับแล้วมันแบบโหมันมันมันใช่อ่ะ
ที่เหมือนถามพี่โอ๊ตไงว่า คือ feeling ตอนที่นั่งอ่ะ เหมือนกับว่าถนนไม่พอวิ่งอ่ะ คือเรารู้สึกว่าเหมือนแรงม้ามันมันไปได้อีกไปได้อีกแบบมันเหมือนที่มันไม่พออ่ะ
เออ เออชอบชอบคำที่แมรี่พูด เออ แบบอึดอัดอึดอัดอ่ะอึดอัดอึดอัด
ใช่มันเหมือนมันแบบมันต้องมีที่ให้มันแบบออกกำลังมากกว่านี้
อ่า ส่วนใน body kit รอบๆเนี่ย มันก็จะมีเป็นเป็น front splitter ที่มีจะงอยข้างๆข้างหน้า แล้วก็มีชายข้างเนี่ยที่ไม่เหมือนรุ่นอื่น ก็จะมีเขาก็จะมีโหนกข้างล่างเนี่ยรับ
อันนี้เหรอ
อ่าใช่ตรงหลังตรงหลังล้อตรงนี้ก็จะมีชุดนี้
อันนี้ใช่ไหม อ๋อ
เนี่ย มันก็จะเรียงลมมาตรงนี้ปื๊ดมานี่แล้วก็เข้าข้างรถไป แล้วก็โป่งหน้าเนี่ยมันก็จะดูแบบอ้วน มันไม่ใช่เป็นตัวที่เป็นพวกแบบ narrow body เหมือน เก้าเก้าสาม เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดจะมีตัวที่เป็นพวกแบบว่า narrow body ด้วยมั้ง อันนี้มันก็จะมีโป่งหน้าโป่งหลังออกมาค่อนข้างใหญ่
อันนี้ อันนี้คืออะไรพี่โอ๊ต
อันนี้มันคือจริง ๆ มันจะเป็นเหมือนแบบ detail เหมือนรถโฟล์กก็คือมันเป็นเหล็กสองแผ่นเนี่ยปั๊มติดกันตัวนี้กับตัวนี้ปุ๊บแล้วก็พับตรงนี้เป็นตะเข็บเข้าหากัน แล้วก็จริง ๆ มันก็ทำหน้าที่เป็นรางระบายน้ำนั่นเอง ก็ถ้าไปดูเนี่ยก็คืออย่างพวกรถโฟล์กอ่ะจะมีพวกนี้หมด รถตระกูลโฟล์กตระกูลปอร์เช่รุ่นเก่าๆเนี่ยเขาจะเป็น detail นี้ทั้งหมดอ่ะอันนี้ต่อมาก็สิ่งที่เราชื่นชอบมากๆนะครับ ในรถรุ่นนี้ก็คือจะเป็นหางตัวครับ มันก็จะเป็นแบบหางที่มีช่องลมอยู่ข้างๆแบบโคตรเซ็กซี่เลย แล้วก็ปื๊ดเข้ามาตรงนี้ ตรงนี้มันจะดูเหมือนกับหางไอ้พวกปลาวาฬคือ
อันเนี้ยอันเนี้ยเขามีมาให้ปะ
มีมาให้จากโรงงาน อันนี้ก็ทำหน้าที่เรียงลมขึ้น
อืม
ถ้าไปดูรถแข่งยุคใหม่สมัยนี้ก็ยังมีอยู่ แต่อาจจะเป็นคาร์บอนอะไรอย่างเงี้ย แต่ยังมี detail ทุกวันนี้ยังใช้ detail แบบนี้กันอยู่ ก็คือลมมาปุ๊บก็จะแบบบังคับให้มันขึ้นเลยเพื่อสร้าง downforce สูงสุด ไฟท้ายก็เป็นของ เก้าเก้าสาม ปกตินะครับเพื่อไม่ได้มีอะไรพิเศษ แต่ว่าท่อแม่งโคตรเจ๋ง
ท่อล่ะ
โคตรลั่น
ท่อท่อเหมือนกันไหม
ท่อไม่เหมือนท่อเป็นของของตัวแข่งก็คือขนาดใหญ่กว่า แล้วก็มันความ flow ของมัน เพราะว่า Porsche เป็นเครื่อง flat six วางวางท้ายเนาะมันก็จะมีแบบเขาเรียกไง ขดขดของท่อมันไม่เหมือนแบบรถที่เครื่องวางหน้าแบบพวก จี ที อาร์ ที่แบบเครื่องหน้าแล้วเป็นท่อยาวออกมาแยกซ้ายแยกขวาคือที่มันเล็กเขาก็จะต้องใช้วิธีทำสูตรท่อแบบออกข้างเครื่อง ดัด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 โค้งๆแล้วก็มาออกอะไรพวกเนี้ยการที่ดัดพวกเนี้ยมันก็มีผลต่อ flow ของอากาศ โอเค เดี๋ยวให้คุณแมรี่เปิดฝาเครื่อง ไปดูเครื่องดีกว่า
เปิดยากไหม
เปิดเลยดึง
ว้าว ก็นิดนึง นี่มันอยู่ไหม
อ่า มาดูเครื่องดีกว่า นี่คือรถ Cup Car เครื่องแข่งเป็นเครื่อง เอ็น เอ นะครับไร้ระบบอัดอากาศใดๆทั้งสิ้น ดูดสดเลย หก ลิ้น ปึ้งเลยดูดสดเลยนี่ มีหัวฉีดตรงนี้ แล้วก็อันนี้เป็นคอยจุดระเบิดจะอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็แน่นอนเป็น Air Cool Air Cool คืออะไร คือเครื่องยนต์ที่ระบายความร้อนด้วยอากาศ ไม่ใช่พวกแบบหม้อน้ำหม้อน้ำจะเรียกว่าพวกแบบว่า water cool เหมือนวันนี้เราขับ จี ที อาร์ อะไรพวกนี้เป็นรถที่ระบายความร้อนด้วยน้ำทั้งหมด เพราะว่าเป็นรถที่มีพวกแบบหม้อน้ำใช้หม้อน้ำแต่ว่าพอเป็น Air Cool เนี่ยเขาจะระบายความร้อนด้วยชุดนี้เลยโก่งพัดลม อ่าเทคโนโลยีนี้ก็จะเหมือนแบบเครื่อง Flat Four ที่อยู่ในรถเต่าประมาณนั้นก็คือข้อดีของรถที่ระบายความร้อนด้วยพัดลมคืออะไร เพราะพอไม่มีระบบน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย ก็คือสมมุติขับในที่ที่หนาวมากๆหม้อน้ำก็ไม่เป็นน้ำแข็ง
อืมมันก็ไม่เป็นน้ำแข็งอ๋อ
เวลาอากาศมันร้อนมากๆเนี่ย มันก็จะไม่เดือด เพราะว่ามันไม่มีระบบน้ำเลยอะไรอย่างเงี้ย
แบบนี้คือเครื่องกี่ซีซี
อันนี้คือเครื่อง สามพันหกร้อย ซีซี แต่เข้าใจว่าที่ถูกถูกจะไม่ไม่ อันนี้อาจจะต้องลองไปเช็คดูนะ แต่แต่ความเข้าใจของผมคือชุดเนี้ยมันอาจจะไม่ได้เป็น original original มันอาจจะมีกรองข้างบนไม่ได้เปิดเป็นแบบดูดสดแบบนี้เลยอะไรเงี้ย มันจะมีเหมือนแบบถ้าถ้าเคยเห็นเนี่ยมันจะมีเหมือนกรองที่ครอบสามปากแต่เนี่ยข้างบนโก่งก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์แล้วยุคนี้เขาก็เริ่มมีคาร์บอนไฟเบอร์เข้ามาแล้ว
คาร์บอนไฟเบอร์
ถูกต้องนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูภายในกันนะครับ ว่ารถแข่งยุค เก้าสิบ เนี่ยแท้ๆจากโรงงานเนี่ยเขาให้อะไรเรามาบ้าง โอเค อย่างแรกเลยแน่นอนเลยนะครับ เอกลักษณ์ของ เก้าหนึ่งหนึ่ง ทุกรุ่นนะครับ จะมีมาตรวัด ห้า หลุมเสมออ่านี่เป็นเรียกว่าเป็นเป็น ดี เอ็น เอ ตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะครับ ก็คอนโซลก็จะดูเรียบๆ ดู modern มากกว่า เก้าหกสี่ ขึ้นมาอีกหนึ่ง step นะครับ ก็มีพวงมาลัยเนี่ยก็เป็นพวก Nardi นะครับ เปลี่ยนไปละ คือผมก็ไม่รู้ว่าของเดิมติดโรงงานมันเป็นอะไรนะ แล้วก็ตัวหลังคาเริ่มก้าวหน้า
คาร์บอน
คาร์บอน
เธอคาร์บอนเราตกใจมากตอนที่นั่งรถอะแล้วเงยหน้ามา
ร้อนหัว
เปล่าคือเงยหน้ามาแบบเอ้ยอะไรเฮ้ยคาร์บอนแล้วมันเป็นคาร์บอนแบบ
คาร์บอน
dry อะเออมันเป็นคาร์บอนเหมือน
เออโคตรเจ๋ง
vacuum อะ
อ่า
เธอดูดิ
แล้วก็เออก็จะมีนี่ครับ พวกสวิตช์ตัดไฟเนาะพอเป็นรถรถแข่งก็จะมีสวิตช์ตัดไฟ แต่ด้วยความที่ยุคนั้นเนี่ย มันการทำรถแข่งมันก็คือเอารถบ้านมาทำซื่อๆเลยแหละ มันก็จะมี ดี เอ็น เอ หลายอย่างที่มันยังดูเป็นรถบ้านมากๆ ถ้าเกิดตัดภาพไปเนี่ยเป็นรถแข่งสมัยนี้แล้วกัน พวกไอ้ตั้งแต่ เก้าเก้าเจ็ด Cup Car ขึ้นมาเนี่ย มันก็แทบจะเหลือแต่ท่อนบนละ ข้างล่างก็ไม่เหลือแล้วหายหมดเป็นเกียร์ sequential เป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่เนี่ยก็ยังเป็นเกียร์ธรรมดา หก speed อยู่ที่แบบอัตรามันมันมันอัตราทดมันดีอ่ะ มันไม่ได้มันไม่ได้จัดมากเกินไป แล้วมันก็ไม่ได้ยาวจนเหมือนพวกแบบรถบ้านอะไรอย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวพาไปดูหน้ารถ
เดี๋ยวเดี๋ยวสาธิตวิธีการลง
สาธิตวิธีการลง
จริงๆเขาบอกว่าเวลาลงเราก็แค่ปรับปรับก่อนแต่ตอนนี้ปรับสุดแล้วเอาขาลงก่อนก็ดันออก
อย่างสง่างามซะด้วยเพื่อนผม นี่นี่แป๊บนึงอยากให้ดูนี่อันหนึ่งประตู
อ่า
lightweight มาก แผงไม่มีอะไรเลย แล้วก็เปิดประตูด้วยการดึงเชือก ตรงนี้ ครับออกมานะครับ ไอ้วัฒนธรรมเนี้ยไอเนี่ยที่เราเคยเห็นเนี่ยก็จะไปอยู่ในพวก เก้าเก้าเจ็ด หรือไอหรือว่าไอพวกแบบ Cayman R โฉม เก้าแปดเจ็ดจุดสอง ก็ยังเป็นตัวดึงอย่างเงี้ยรถ lightweight Porsche นะ อ่ะแล้วก็
เสียงประตูแบบใช่อ่ะตรงรุ่นตรงปี
อ่ะนี่เดี๋ยวตามกูรูล้อมาอีกคน กูรูล้อมานี่หน่อยครับกูรูล้อเดี๋ยวคุณปั๊บครับ คุณปั๊บเขาเป็นกูรูล้อครับ คุณปั๊บมาให้ความรู้ล้อขยายเพิ่มผมหน่อยล้อในล้อ
เออเดี๋ยวเปิดไฟให้
ผมอาจจะไม่แม่นเรื่องล้อแล้วคุณปั๊บนะครับ คุณปั๊บเขาจะแม่นเรื่องล้อ นี่ ChatGPT ผมครับ ปุ้งลอยมาแล้ว เป็นไรครับเป็นไรครับ
สวัสดีครับ อันนี้เป็นแมกนีเซียมมันจะเบาอืม
อ่าอันนี้เป็นแมกนีเซียมในสเปค
คืออันนี้Speedline ทำ
อืม
นะครับ ไอ้ล้อหน้าตาอย่างเงี้ย มันน่าจะมีอยู่ประมาณ สาม สเปคด้วยกัน สเปคแรกก็คือปกติของ เก้าเก้าสาม จะเป็น ห้า รู
อ่าห้ารูห้ารู
สเปคที่ สอง จะเป็น ห้า รูแต่เป็นแมกนีเซียมแล้วก็ขั้นสุดท้ายก็คือแมกนีเซียม
โอเค
center
อ่า
มันก็จะไม่มีรูอย่างเงี้ย อันนี้เป็นอันนี้น่าจะเป็น
ไปลองไปลองชิ้นเดียวไหม
สาม ชิ้น
สามชิ้น
นี่คือชิ้น main ขอบ แล้วมันจะมีข้างหลังอีก มันน่าจะแยกได้ สาม ชิ้น คืออันนี้คือหน้ามัน face แล้วก็นี่คือเขาเรียกว่า barrel แล้วข้างหลังก็จะเป็นตัว ผมจำชื่อไม่ได้ inner inner rim
เออ inner rim
ล้อแมกนีเซียมนี่เบาปะ
เออ
เบา
เบา เบากว่า forged
ถึงถึงแม้ว่าจะเป็นสามชิ้นก็เบา
ใช่ แต่ว่าแมกนีเซียม
มันมีข้อเสีย
มีข้อจำกัดอย่างเดียวคือมีอายุการใช้งาน
อายุใช้งานมันกร่อน
อืมอ่าใช่ใช่ใช่ด้วยวัสดุมัน
คือ มันทนความร้อนได้สูงที่สุด
มันกร่อน
แต่ว่าชั่วโมงการใช้งานมันหลัก
เบา ต่ำ
ร้อยชั่วโมงหรืออะไรสักอย่างอ่ะ
ก็เลยรอฟอร์ก็เลยมาแทน
อ๋อ
ใช่ แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะครับล้อแมกนีเซียม อายุเกินร้อยชั่วโมง ถ้าไม่ได้เอามาวิ่ง track ไม่ได้มาปีน apex ใช้ได้ แต่มีข้อจำกัดเดียวอีกอย่างก็คือ เวลาส่งไปทำนะครับ ต้องรู้นะครับว่านี่คือล้อแมกนีเซียม ต้องบอกร้านว่านี่คือล้อแมกนีเซียม นั่นแหละครับ ก็อันนี้เป็นอะไรที่น่าทึ่งนะครับ ชอบมาก
เป็นวิศวกรรมที่เจ๋ง
เดี๋ยวเดี๋ยวตอน insert เดี๋ยวไปดูนะครับ มันจะมีdetail แปลกๆ ของมันอยู่ ครับเชิญครับคืนครับ
ครับมึงหมดเวลาจริงจังของมึงแล้ว
จบครับ
ChatGPT ขอบคุณมากครับ thank you คุณปั๊บมากนะครับให้เกียรติมาสนุกกับผมตลอดเลย
ครับ
ก็วันนี้ก็โอเค จบแล้วกับเจ้า เก้าเก้าสาม Cup Car แล้วครับ ก็ขอบคุณพี่แพนและทางบอกว่า Ivory อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ ส่งเจ้ารถคันนี้มาให้เราทดสอบกันมี สองร้อยคันเอง แล้วก็ บีฟิล์มก็ไปใช้บริการได้นะครับ
ใช่
ที่พี่แพนนะครับ ไปดูได้เลยนะครับ
พี่แพนนี่ไม่ได้เอารถมาอย่างเดียวนะขับมาเอง
ขับมาด้วยอยากจะให้เห็นภาพมากเลยนะ
โอ้โห ไม่ได้ขับมาเฉยๆเอาพัดลมมาให้ด้วย
ใช่เขาเอาพัดลมพัดลมไปไหนแล้วเนี่ย
เอาพัดลมชาร์จแบตด้วยพัดลมข้างหลัง
เออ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  นี่ ไอ้นี่เลย คือคุณจะมี Cup car ได้คุณต้องมีแอร์แบบนี้
นี่มันไม่ใช่แอร์ธรรมดานี่เป็นแอร์มือหมุนนะ
แอร์มือหมุน
จริงแต่เวลาบอกปรับปรับแอร์ดิ
ตอนเจอเขาว่าเรารถมาส่งเออ
ปรับแอร์ดิปรับแอร์ดิ
ขับได้เลยนะน้ำมันพี่เติมแล้วแต่นอกน้ำมันนะพี่ชาร์จแบตมาให้แล้วด้วยแบตอะไรนะพี่ชาร์จแบตพัดลม
พัดลม แอร์แอร์ในรถปรับยังไง
ตอนขับเมื่อกี้ ฮะ
แอร์ในรถปรับยังไง
แมรี่ปรับแอร์ กูด เนี่ยมันเป็นซะอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเกือบแม่งเกือบจะดีแล้วรายการผมเนี่ยแม่งไม่เคยจะดีสักทีเลยเนี่ย
เธอเหมือนฝันที่เป็นจริงอะแล้วมอบพัดลมตอนจบ
เออวันนี้ เออใช่เป็นรายการวันนี้เป็นจริงก็ขอบคุณ
ขอบคุณ
พี่แพนจริงๆครับ
พี่แพนสำหรับพัดลม
แล้วก็ใครสนใจฟิล์มก็ไอเวอรี่นะครับ
เอเวอรี่ของพี่แพน
อ่ะเดนดิสันนะครับก็ติดต่อกันได้เลยครับก็จะมีฟิล์มอะไรนะกันรอยก็มี
ไปอุดหนุนกันได้ค่ะ เขามีฟิล์มสี ฟิล์มกรองแสง
อ่า กันรอย
มีกันรอย ไปอุดหนุนกันได้
อุดหนุนกันได้นะครับ
พี่แพนน่ารักใจดี
พี่เขาจะได้มีตังค์ซื้อรถเจ๋งๆมาให้ผม
มาให้เรารีวิวกันอีก <laughs> โอเค
ทดสอบอีกครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าคราวหน้านะครับ Infinite Drive จะหารถ อะไรนะเมื่อกี้ใช้คำว่าอะไรนะ
ที่มี roll bar
ไม่ใช่อะไรเจ๋งเป้งแบบ
รสหวานเจี๊ยบ
รถหวานเจี๊ยบเราเป็นศัพท์ในรายการเรารถหวานเจี๊ยบเดี๋ยวจะหารถหวานเจี๊ยบมาให้เจี๊ยบอีกทีหนึ่ง
ค่ะรสหวานเจี๊ยบมาให้รีวิว โอเค
โอเค
วันนี้เป็นจริงได้แล้ว
โอเคฝันที่เป็นจริง
วันนี้ได้พัดลมแล้ว
โอเค
ต้องกลับแล้วอ่ะ
ป่ะ ลาไปก่อนครับเดี๋ยวไปเจอกันเทปหน้าครับ
บ๊ายบาย